คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเรามีมาให้ติดตามกันด้วยนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาแถวสตูดิโอของ Mono Twenty-Nine ของเราเนี่ยโอ้โหฝนเทลงมาอย่างหนักเรียกได้ว่าฟ้ารั่วเลยทีเดียวราวกว่าสองชั่วโมงส่วนที่โคราชค่ะเกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์ถูกกระแสน้ำซัดจนตกลงไปในคลองส่งน้ำทำให้ทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันดึงรถขึ้นมาไปชมภาพกันค่ะ
เอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อนเอาตัวขึ้นไปก่อน
ผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปเป็นรถกระบะที่สุรินทร์คราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะเนี่ยพอล่วงลงไปเขาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันดึงลากขึ้นมาใช้เวลาอยู่นานกว่าสามสิบนาทีนะคะ
อืม ครับ
รถมอเตอร์ไซคันนี้ก็ถูกลากขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จเหตุเกิดขึ้นที่ฝาฝายน้ำล้นตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามฝายน้ำล้นซึ่งตอนนั้นมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงมากความแรงของน้ำก็พัดรถตกลงไปในฝาย
อืม
โชคดีที่คนขับสามารถกระโดดลงรถได้ทันนะคะชาวบ้านบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเกิดเหตุในลักษณะนี้ไปแล้วถึงสี่ครั้ง
ครับ
อยากจะให้ผู้ขับขี่ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
อ๋อ คือดูภาพแบบนี้อาจจะดูเหมือนอุ้ยน้ำไม่แรงมั้งขับผ่านได้หรือเปล่าแต่ว่าน้ำจริงๆมันแรงมากนะครับ
แรง